พี่ คิว ซี เขาตรวจเขาเช็คอยู่เดิมทุกจุดนี่พี่โอ๊ตดูดิพลาสติกยังไม่แกะเลยแสดงเห็นไหมบาร์โค้ดเดิมด้วยนะ อ้าววันนี้เราก็อยู่กันที่กรุงเทพมหานคร
อมรรัตนโกสินทร์
ร้อนหาย
โคตรร้อนหน้าหนาวอะไรครับเนี่ย
เอาตรงไหมปิดคลิปเลยได้ไหม
นะฮะ โอ้โหถึงตู้มันจะเย็นแต่ทำไมอากาศมันร้อนจังวะด้วย
เออนั่นน่ะดิหรือว่ามันใช้ได้ไม่ไม่ได้จริงเหรอเอเชียอินเตอร์คูเนี่ย
บ้าเปล่าเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
แต่ได้จริงแต่ว่าตู้มันเย็นแต่วันนี้อากาศร้อนไม่เอาตู้เย็นละเบื่อเอาเป็นตู้ทึบแบบไม่มีแอร์ได้ไหม
เอาเหรอ ตู้ทึบ ได้พี่แต่ผมดูแม็กนี่นานตั้งแต่เมื่อกี้ละ
เท่ไหม
สวยดีนะ
โคตรเท่นะ
แม็กลายเขากวางทำไมเขาเรียกเขากวางวะพี่
เออมันเป็นตัว Y ไงเขาเรียก V V Spoke
อ๋อ วีสโต๊ก
V Spoke
อ๋อสโป๊กโอเคฟังผิด
ท่ามึงก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
วันนี้มาเอาคนของง่ายๆสักคันหนึ่งดีกว่าพี่โอ๊ตก่อนจะไปแล้วก็ขอแวะหน่อยมันสวย
<laughs> นะ
<laughs> เออตู้เย็นมันใหม่ดีนะใครอยากได้ตู้เย็นสวยๆใหม่ๆสภาพดีๆก็เรียนเชิญนะครับเข้ามากันอีกล็อตใหญ่เลยล่าสุดเรียกว่าน้ำมืดฟ้าตาดินเลย
ว่า
ผมว่าถ้าพี่เมาพี่กลับบ้านไปนอนเถอะ
นะแล้วสภาพอย่างนี้เลยเนี่ยมาแบบล็อตใหญ่เลยเนี่ยอย่างเงี้ยกระทะพงกระทะผ่าเรียบร้อย
จริง ไอ้อย่างนี้เราก็ให้ไปเลยเนาะ
ให้เลยครับผมไม่ไม่เอาคืนแต่ถ้าลูกลูกค้าบอกไม่เอาไม่เอาล้อหลังเดี๋ยวฉันไม่เอาบอกได้นะ
ให้เลยครับ
จะบ้าหรือไง
ใครไม่เอาล้อหลัง
ใครจะไม่เอาจะวิ่งแต่ล้อหน้าสองล้อไงเออนะฮะ
รู้สึกว่าพอเวลาเหนื่อยๆเราจะงองแงกันพิเศษนะ
นิดนึงนิดนึงนะครับ
นี่ไงไฟอย่างไฟอย่าง
อันนี้ตู้สูงประมาณเท่าไหร่นู้ว่า
อันนี้ตู้สูงประมาณเมตรแปดครับผมนะสองใบพัดเมตรแปดเมตรเก้าประมาณนี้เลยไม่เกินนี้นะรังนงรังน้ำก็ยังใหม่ๆอยู่เลย
อ่า ความเย็นอย่างนี้ได้ประมาณยี่สิบถึง
ถึงนี่สบายสบายเลยและยิ่งคุณวางของเยอะๆสเปซในตู้มันน้อยลงเนี่ยมันจะทำให้ความเย็นมันยิ่งเย็นไวขึ้นเย็นได้ดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งเลยแอร์เข้าถึงไง
ติดลบยี่สิบ อืม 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 อืม
นึกออกใช่ไหมเออ
เออ
แล้วยิ่งคุณขับใช้ความเร็วนะมันเหมือนมอเตอร์มันปั่นหูเย็นเจี๊ยบ
อันนี้เป็นแบรนด์ของเอเชียอินเตอร์คูล
ใช่แล้วครับผมนะเออ
นะครับเออไม่ได้ติดเล่นๆนะฮะอันนี้ของจริง <laughs> เออ
เอ้ย มาห้องเย็นสภาพนี้เข้ามาล็อตใหญ่เลยดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันเอาใกล้มือเลยเลยคันนี้พี่โอ๊ตจำได้ทะเบียนนี่แหละหนึ่งสามสามสี่ที่มันผ่อนเดือนละห้าพันเท่านั้นเอง
ครับผม ว่าไง ว้าว
แล้วรถตัวรถปียี่สิบกว่าปียี่สิบเอ็ดแบงค์น่าจะไม่ผิดแต่ผมดูข้อมูลให้เบื้องต้นนะจ๊ะปียี่สิบเอ็ด
ครับ อันนี้ต้องบอกว่าจะเป็นตู้ทึบ
ปียี่สิบเอ็ด ใช่แล้วตู้ทึบสูงเมตรหกทำไมว่าทำไมวันนี้ถึงเอาความสูงเมตรหกมาให้เพราะหนึ่งเลยหลายคนตอนนี้เจอปัญหาที่เอาพูดตรงนะวิ่งของในเมืองอ่ะ
ทึบ อืมอืมอืม
สะพานกลับรถน้อยมันแคบ
น้อย ใช่
กลับแต่ละทีแม่งโอ้โหหลังคาขูดแล้วขูดอีกคันนี้สูงเมตรหกหนึ่งเลยคุณได้เรื่องความคล่องตัวและคุณได้เรื่องประหยัดน้ำมันเพราะคันนี้เป็นเครื่องพันเก้า
ครับ ครับ
กำลังเครื่องสบายๆอยู่แล้วสำหรับการขนของนะครับผมนะให้ดูความสภาพมันก่อน
โอ้โหใหม่จริงว่ะ
ใหม่ไหมดูดิ
จริง
นี่พี่โอ๊ตดูดิพลาสติกยังไม่แกะเลยแสดงเห็นไหมบาร์โค้ดเดิมด้วยนะ
ๆเอาเรื่องใหม่จริงแล้วก็บอกเบิกอันนี้คือสภาพนี้เลย
สวยงาม แหวกให้ดูเลยแล้วกันขอขออนุญาตนะครับพี่โอ๊ต
ครับผม จัดไปจัดไป
อ่าโครงสร้างเดิมนี่ฝุ่นเดิมนะฝุ่นฝุ่นนี่ไม่น่าความไม่คงไม่ขีดไม่บิ้วอะไรเลยเห็นไหม
หุ่นพวกนี้ไม่ได้ mock up นะคุณใครมานั่ง mock up เนี่ยเออนะฮะของแท้ของแท้
ใช่ ให้ดูเลยว่าเราแหวกให้ดูสดๆนะจ๊ะเนี่ย
เออตัวถงตัวถังนี่คือแบบ real ๆอ่ะพูดเลย
ใช่แหวกแล้วก็ต้องเก็บให้เขาใช่ไหม
ใช่ใช่
ซึ่งผมต้องเก็บต้องเก็บนี่แหละ
ต้องเก็บครับคราวที่แล้วโดนบ่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมบอกว่าเอ้ยมึงเปิดประตูกันไม่เก็บยางอะไรของมึงเดี๋ยวน้ำเข้า
อืม ใช่ D-Max D-Max ได้ล้อกระทะอันนี้ตู้สูงเมตรหกนะครับผมนะด้านหลังก็จะมีตัวในส่วนของกันชนหรือว่าเรียกว่าเป็นบันไดให้เรียบร้อยสำหรับตู้ทึบคันนี้
เออ ยังไงก็ต้องมี
นะแล้วผมเดี๋ยวคันนี้จะมาวัดแบบละเอียดหน่อยแล้วกันนะพี่โอ๊ตเนาะ
คงไม่มีใครปีนหรอกไหม ครับจัดไปฮะ
วัด เขาเรียกว่าตอนลึกจัดความกว้างให้
เปิดสองข้างเลยดีไหม
อ่าเปิดสองข้างเลยอยากให้สุดๆ
โล่งๆพี่กลัวเองเป็นลมให้เหรอเป็นร้อน
เริ่มจากความลึกกันก่อนเลย
อ่าวัดความอะไร
ไม่ไม่ห้ามเลยเหรอไม่ห้ามด้วย
เนี่ยกำลังจะห้ามเลยเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็ก้มอะไรครับเนี่ย
กวนตีนขมับแม่ง
อันนี้ตู้ความสูงอยู่ที่เมตรหกนะครับผมนะส่วนตอนลึกก็จะอยู่ที่สองเมตรครึ่งครับผมนี่วัดวัดจากในขอบนี้นะ
อันนี้หนึ่งนิดนึงเดี๋ยวไหนไหนไหนอ่าสองเมตรครึ่ง
สองเมตรสามอ่าสองเมตรครึ่งตีไปสองเมตรครึ่งกลมๆเลยสองสามอันนี้มันสองสามเศษห้าไงแต่ตีไปสองสามปัดเศษเพราะว่าหนึ่งเลยคือก็ต้องเผื่อพื้นพื้นที่สเปซให้ในกรณีที่เราปิดประตูมั่งเออประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณตี อ่าเศษห้าเศษห้า ครับ นะนิดนึงนิดนึงต้องเผื่อหน่อยแล้วความกว้าง
นะจ๊ะความกว้างแป๊บนึงนะจ๊ะความกว้างก็จะอยู่ที่ เมตรเจ็ดเมตรเจ็ด
อ่าเมตรเจ็ดเมตรเจ็ดเรียกว่าเขาเรียกมาตรฐานเลยแม่นเป๊ะอ่าดูดูด้านในดูด้านใน
ใช่ใช่ไหมแต่ส่วนข้างบนเนี่ยข้างล่างนี่ก็เมตรหกแหละชัวร์แล้วเขาวัดมาให้เรียบร้อยเมตรหกชัวร์ๆเป๊ะๆถ้าไม่ได้เมตรหกเอามาคืนนะผมซื้อคืน
เป๊ะๆเลยนะ
เอ๊ะ
ขาดไปเซนหนึ่งก็ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้เมตรหกแน่นอนคือเหลือสเปซให้นับเรียบร้อยแล้วด้วยสวยไหมผ่อนเดือนละห้าพันเองนะสภาพนี้เอาไหมอ่ะจริงๆแล้วดูเลยรถก็ใหม่
เออ นี่เป๊ะเลย คันนี้สวยมาก เนี่ย เห็นผ้านี่เสียใจเลยคันนี้
เออพาไปดูห้องเครื่องอีกนิดนึงแล้วกันนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจะได้รู้ว่าเฮ้ยแม่งสวยทั้งภายในและภายนอกจริงๆอ่ะลองขับด้วยไหมล่ะ
ได้ได้ได้จัดไป โอ้โหใจเย็นนะ
อ่ะไม่ให้ไปถึงเขามาลองขับที่กฤษฎาได้เลยเออ
อ๋ออยากลองขับอ่ะต้องทำไงก่อน
อันดับแรกก็คือจองล็อกรถมาก่อนเริ่มต้นเลยเพราะว่าไม่งั้นอะรถสวยๆพุ่งตรงนะคนมันก็มีวนดูวนเปลี่ยนไปบางทีคันเดิมลูกค้ามาดูคันนู้นก็จริงแหละแต่มันเดินมาเห็นคันนี้คันนี้ก็ไปแทนเจอบ่อยนะอย่างเงี้ยถูกไหม
เออ เจอลูกค้าบางคนไม่เข้าใจไม่รู้บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องจองอ่ะเราลองขับเลยไม่ได้เหรอทำไมอ่ะเหตุ
มันเป็นการจองล็อกรถมากกว่ามันเหมือนกรณีที่สมมติคุณจะซื้อของอะไรสักอย่างดูดีแล้วเปลี่ยนใจละเราไม่เอาละมันเสียสิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นบางทีเราจองปากเปล่า
แล้ว แล้วคิดดูถ้าสมมติลูกค้าสนใจสักสิบเจ้าอ่ะเออแล้วไม่ได้โอนจองนะมีสิทธิ์ที่จะขับรถออกไปแล้วคิดดูนะว่าเจ้าวนไปวนมาโหรถช้ำ
ถูก ถูกต้องแล้วยังมาเสียโอกาสคนอื่นเขาด้วยมาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเดือนหนึ่งหนึ่งแม่งก็วิ่งสี่ห้าหมื่นโลแล้วใช่ไหม
อืม
อันนี้ไม่ถึงไม่แสนกว่าอันนี้ไม่แสนกว่าเครื่องพันเก้านะครับห้องเครื่องแห้งๆอาจจะมีคราบดงดินคราบฝุ่นแต่ถ้าสังเกตแต่ว่าอะไรที่เป็นกรอบอันนี้เป็นยางที่เป็น mark เดิมเห็นไหมที่ คิว ซี เขาตรวจเขาเช็คอยู่เดิมทุกจุดนะแม้แต่เพจเดิมยังอยู่ตำแหน่งเดิมอ่า
เพจเดิมเพจครบ อ่าสวยเลย
นี่ สวยกิ๊บ
นะฮะก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรบ้างก็ว่าไปครับ
อ่าเขาเรียกว่าคราบฝุ่นจากการใช้งานดีกว่ามีคราบสีพ่นจากการซ่อมแซม
อืม
นะฝากไว้ให้คิดแต่ถ้าอยากได้รถสวยๆสภาพนี้ที่คัดสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญของเราไว้ใจได้กฤษฎากู๊ดคาร์เปิดมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะไม่แน่จริงก็คงไม่ไม่อยู่ยาวขนาดนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยละกันและอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองออกไม่ได้ว่าแต่ใครตามหาอะไรอยู่ดูคลิปนี้นะห้องเย็นตู้แห้งโฟล์คลิฟต์รถบรรทุกเล็กอะไรที่เกี่ยวกับรถทำกินเรามีทุกประเภทแล้วเจอกันวันนี้ผมกับพี่โอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม คันนี้ก็แนะนำ อืม อืม สวัสดีครับผม